กลับมาอีกครั้งนะครับหนึ่งปีมีเพียงหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับน้ำผึ้งป่าภูพานน้ำผึ้งเดือนห้านะครับนำมาทำน้ำผึ้งมะนาวเหมาะมากนะครับคุณประโยชน์ของน้ำผึ้งเดือนห้าปรับสมดุลร่างกายมีแร่ธาตุต่างๆเช่นฟอสฟอรัสแคลเซียมเกลือแร่กรดอะมิโนจำเป็นนะครับรวมถึงสาร antioxidant และวิตามิน บี ซี แร่ธาตุซ่อมแซมส่วนสึกหรอบำรุงเลือดนะครับชะลอความเสื่อมของเซลล์และเป็นยาอายุวัฒนะทำให้ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงอายุยืนยาวนะครับโปรโมชั่นพิเศษนะครับซื้อน้ำผึ้งป่าภูพานเจ็ดร้อยมิลลิลิตรสามขวดนะครับเพียง พัน บาทเท่านั้นนะครับราคานี้ยังไม่รวมค่าจัดส่งแถมฟรีนะครับ Organic Wolffia Freeze Dried Superfood High Plant Based Protein นะครับราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผำสาหร่ายน้ำจืดขนาดจิ๋วที่ถูกจัดให้เป็น superfood ระดับโลกเพาะเลี้ยงในฟาร์มปิดนะครับสะอาดปลอดภัยมาตรฐานออร์แกนิกนำมาเข้ากระบวนการ freeze dry เพื่อควบคุมคุณค่าอาหารนะครับและให้รสชาติเหมือนเดิมสามารถนำมาประกอบอาหารเมนูสุขภาพทั้งเครื่องดื่มอาหารคาวอาหารหวานทานง่ายรสชาติอร่อยไม่เหม็นเขียวโปรตีนสูงโรยหน้าสลัดโจ๊กซูชิแซนด์วิชโคสลอ energy bar เบเกอรี่พิซซ่าแกงผำไข่เจียวยำไข่ผำนะครับหรือน้ำปั่นสุขภาพสนใจนะครับสั่งสินค้าได้ที่เบอร์โทรหรือ add ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า ศูนย์ เจ็ด หก หก คุณหนึ่งนะครับบทระบุมาจากช่อง ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ จะได้ราคาโปรโมชั่นพิเศษนะครับให้แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรติดต่อผู้รับและทักไลน์เพื่อแจ้งยืนยันออเดอร์ด้วยนะครับต้องขอขอบคุณนะครับทุกการสนับสนุนจากทุกท่านนะครับมาณที่นี้ วันนี้มาอัปเดตนะครับสถานการณ์การสู้รบนะครับในยูเครนกันต่อนะครับต้องบอกแล้วก่อนนะครับว่าข่าวที่ผมนำมาเนี่ยนะครับเป็นข่าวต่างประเทศนะครับนำมาจากสื่อต่างประเทศนะครับซึ่งผมก็ได้ติดตามนะว่าสิ่งที่เขานำเสนอเนี่ยมีความถูกต้องนะเทียบกับช่องสื่อข่าวในบ้านเราหรือไม่อย่างไรนะครับก็พบว่าก็ถูกต้องแม่นยำนะครับเพียงแต่ว่าบางข่าวที่ออกมานะครับเขาก็จะเขียนในลักษณะที่อาจจะทำให้บางท่านเนี่ยนะซึ่งเลือกฝ่ายไปแล้วเงี้ยจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะเราก็ลองฟังดูแล้วกันนะครับเปิดมุมมองเพราะว่าผมเน้นที่ว่าข้อมูลข้อเท็จจริงนั้นเอามาใช้ประโยชน์ในการคิดวิเคราะห์นะครับวันนี้มารับชมกันนะครับว่าการคิดคำนวณผิดพลาดนะครับ เอฟ สิบหก ของตะวันตกเนี่ยทำให้เคียฟอึดอัดนะครับโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศยูเครนนะครับได้คร่ำครวญนะถึงความล่าช้าของเครื่องบินรบสหรัฐนะครับ โดยยูเครนผิดหวังขณะที่ตะวันตกนะครับล้มเหลวที่จะเติมเต็มนะครับคำปฏิญาณนะครับเรื่องของ เอฟ สิบหก โดยบรรดานักบินนะครับของยูเครนเนี่ยนะครับยังคงรอนะครับการฝึกอบรมบนเครื่องบินรบของอเมริกันนะครับโดยเคียฟนะครับได้ตั้งคำถามต่อคำมั่นสัญญานะครับของพันธมิตรนะที่ไม่ระบุนาม โดยทางยูเครนนะครับกำลังได้รับความรู้สึกที่อึดอัดใจมากและมากขึ้นนะครับขณะที่บรรดาพันธมิตรตะวันตกเนี่ยล้มเหลวนะที่จะสนับสนุนนะครับต่อคำปฏิญาณเรื่อง เอฟ สิบหก นั้นโดยชาตินะครับที่กำลังปะทะกันในสงครามนี้เนี่ยนะได้รับคำมั่นสัญญาว่านะบรรดานักบินต่างๆเนี่ยอาจจะได้รับการฝึกอบรมนะครับบนเครื่องบินรบ เอฟ สิบหก นะจากเดือนมิถุนายนนะครับ แต่การฝึกอบรมของบรรดานักบินยูเครนบนเครื่องบินรบไอพ่นที่อยากได้นี้เนี่ยนะครับยังไม่ได้มีการเริ่มต้นขึ้นเลยโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของยูเครนนะครับนายดมิโตรคูเลบานะครับได้วิพากษ์วิจารณ์ต่อบรรดาผู้หนุนหลังตะวันตกของเคียฟสำหรับความล่าช้านี้นะครับโดยปราศจากการกล่าวถึงชื่อประเทศใดๆนะครับ คูเลบาเนี่ยได้ต่อว่ารุนแรงว่าหนึ่งในประเทศเหล่านั้นนะครับสำหรับการผิดคำมั่นสัญญานั้นนะครับโดยนายดมิโตรคูเลบานะครับได้พูดว่าการฝึกอบรมนั้นเนี่ยไม่ได้เริ่มต้นในเดือนมิถุนายนสิ่งนี้หมายความว่าตารางเวลานะกำลัง เอ่อ เริ่มนะที่จะเลื่อนออกไป พวกเราขณะนี้นะครับกำลังทำงานร่วมกับบรรดากลุ่มก้อนทั้งหมดนะครับที่เกี่ยวข้องกันอยู่เพื่อที่จะเร่งนะครับกระบวนการให้เร็วขึ้นนะครับมากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับ โดยนายคูเลบ้านะครับได้กล่าวหาประเทศนะที่ไม่เผยชื่อนั้นเนี่ยนะครับของการคิดคำนวณผิดพลาดเมื่อพวกเขาได้ให้คำปฏิญาณนะต่อเคียฟ โดยยูเครนนะครับกำลังเตรียมตัว นะนายทหารอากาศของพวกเขาเนี่ยที่จะได้ถูกฝึกอบรมบนเครื่องบินรบไอพ่นอเมริกันนะครับท่ามกลางการรุกโต้กลับเคียฟได้จับตามองเครื่องบินไอพ่น เอฟ สิบหก นะครับแต่สหรัฐเนี่ยได้ประกาศว่าการจัดส่งพวกมันนั้นให้ยูเครนเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ ในไม่นานมานี้นะครับทางสหรัฐเนี่ยได้มอบนะให้ดำเนินไปข้างหน้านะครับของพวกเขาสำหรับบรรดานักบินยูเครนที่จะได้รับการฝึกอบรมบนเครื่องบินเหล่านั้นนะครับสหรัฐอังกฤษเนเธอร์แลนด์โปแลนด์เดนมาร์กสวีเดนเบลเยียมโปรตุเกสและฝรั่งเศส ได้จัดตั้งนะครับความร่วมมือสำหรับเครื่องบินรบ เอฟ สิบหก ที่จะช่วยยูเครนนะครับนะที่พังพินาศจากสงครามเนี่ยให้ได้รับเครื่องบินรบต่างๆนั้นทางเซเลนสกี้นะครับได้กำลังกดดันนะครับสำหรับเครื่องบินรบใน generation ที่ สี่ เอฟ สิบหก นะมาเป็นเวลาหลายเดือนเขาได้กล่าวว่านะครับพวกมันสำคัญในการจัดหาการปกป้องท้องฟ้าสำหรับทหารและกองทัพอากาศของยูเครนนะครับโดยสรุปก็คือว่าคลิปนี้นะครับก็ทางยูเครนเนี่ยบอกว่านะตารางการฝึกบินของนักบินยูเครนกับเครื่องบิน เอฟ สิบหก เนี่ยมันเลื่อนออกไปนะในท่ามกลางการลุกโต้กลับเนี่ยซึ่งยูเครนต้องการเครื่องบินรบ เอฟ สิบหก อย่างมากนะครับและสหรัฐเนี่ยก็อนุญาตนะครับให้ชาติที่มี เอฟ สิบหก เนี่ยจัดส่งมาให้ยูเครนได้แต่สหรัฐเองเนี่ยไม่ส่งนะครับเพราะไม่ต้องการขัดแย้งในความขัดแย้งนี้นั่นเองส่วนรัฐมนตรีต่างประเทศยูเครนก็อ้างว่ามีบางชาติเนี่ยที่เกิดการคิดคำนวณผิดพลาดแต่ไม่ได้เอ่ยนามนั่นเองนะครับติดตามสถานการณ์กันต่อไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ